สวัสดีครับ พบกับ KillgamemerTV กันอีกครั้งแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ได้แขกรับเชิญคนใหม่ครับ ก็คือคุณอาร์ตนั่นเอง
สวัสดีครับ
ครับ ครับ โอเค
อย่ารอช้าฮะรีบไปเลยครับ
แป๊บนึงนะคนทำไป
ใจร้อนใจร้อน
ลุยครับ ลุย ไป
เดี๋ยวโชว์ skill ใหม่ซะหน่อย
โอ้โห level up เลย สิบเก้าแล้ว
สิบเก้าแป๊บเดียวเดี๋ยวมันมี quest ให้ทำเยอะแยะแป๊บเดียวเพื่อ up
เฮ้ยจริงเหรอ ที่รู้ๆผมผมตอนนี้น่าน่าจะเหลือแต่ quest เออเปลี่ยนคลาสนะ ต้องไปคุยกับอาจารย์ แหมทีมงานคนใหม่ของเรามาแวว แล้วอันนี้แล้วแล้วอันนี้พี่อาร์ตสมัครสกายเป็นได้ไงเนี่ยหรือว่าเล่นอยู่แล้ว
ไม่ได้เล่นหรอกครับพอดีที่บ้านแม่แม่พี่เล่นก็ก็มีอยู่แล้วอ่ะ พี่ไม่ได้เล่นไง
อืมเล่นเนี่ยแหละดีที่สุดแล้ว
ก็ไม่ตอนแรกก็ไม่รู้จะเล่นกับใครไงก็ไม่มีเพื่อนเล่น
อ๋อไม่มีเพื่อนเล่น
ตอนแรกส่วนมากจะเล่นกับเพื่อนใน Facebook อะไรอย่างนี้
อืม แล้วจู่ๆวันดีคืนดีได้มีคิวเกมเมอร์มาหาคุณรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ดีฮะมีเพื่อนเล่น
โอเค
ตอนแรกเล่นนี่นะไอ้ Guardian เวลยี่สิบสามแต่ว่าเบื่อ
เบื่อการเดียนแล้ว
ก็เลยเล่น Hunter
โอ้ยโอ้โหแมงมุมเป็นฝูงเลย ใช้ธนูสายฝนยิงหน่อยสิครับ
ยังไม่ได้เลยฮะ
อ๋อยังไม่ได้ธนูสายฝนนะ
เก็บของเก็บของ
โดใหญ่เลย ไปเอง โอ้โห เรียบร้อย อุ้ยตกใจหมด
ว่าว่าแต่นี่เล่นไอ อาชีพเสริมอะไรอ่ะที่มันเป็นสร้างของอ่ะ
เออไม่ได้เล่นไม่ไม่ได้ใช้ไม่ได้เล่นอาชีพเสริมครับ
ไม่เรียกเหรอ
อยู่อย่างเงี้ย ไม่ได้เล่นเลยอาชีพเสริมไม่เอา ผมก็ไม่รู้จะเล่นอะไรดีตีเหล็กจะหมาน ไม่รู้จะเลือกอะไรเหมือนกัน
พี่เลยก็เออสร้างลูกธนูได้ ไม่ต้องไปซื้อ
เห็นเห็นอยู่ใน C9 ก็นึกว่าป .หก นั่นแหละที่แท้ถึงม .หก เลย
<laughs>
ไม่มีเพื่อนเล่นมาตลอดเลยเหรอ ไป
ก็ไม่มีก็เล่นคนเดียว <laughs> อันนี้ก็ยังดีมีกิวคนเคยเข้ากิว
เดี๋ยวคุณก็จะได้ออก YouTube ในอีกไม่นานนี้แหละครับโอ้ ตรงนี้ผมก็ไม่ได้เปิดมานานอะไรมากหรอก เปิดมาไม่กี่อาทิตย์เอง
อ่าฮะ
หลบได้หมาสวยละโก สวยแล้วล่ะเออ เก้าแล้วนะเฟ้ย อันนี้คุณยังเหลืออาวุธอะไรอยู่บ้างหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีเลยไม่มีเลยนะ
ไม่เหลือเลยนะของเวลสิบห้า โอ้
ดู ชุดเกราะก็ใส่ของเวลสิบมั้งสิบห้ามั้งเนี่ย เวลสิบ
โอ้ย
ยังไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนชุดอะไรเลย
ผมกำลังเก็บ
เก็บเวลอย่างเดียว
กำลังเก็บตังค์ซื้อด้วยนะเนี่ย หรือจะ drop เอาก็ได้ <coughs> เฟงเฟงเฟงตา วิ อุ้ยอ้าวยิงไปซะแล้ว
สะใจจริงๆเลยธนูกระจาย
โอ้ย อ๋อ เดี๋ยวผมไปเวลยี่สิบแล้วมา พี วี พี กันมาครับ
โอ้โหจะดีเหรอครั้งนี้มัน ไม่ค่อยถนัดเลย
ผมเวลยี่สิบเมื่อไรผม
เรนเจอร์
พี วี พี ทันทีอ่ะ ตัวเก่าผม มันก็เวลสิบแปดนี่แหละแต่ว่าผมเปลี่ยนมาเล่นเซิร์ฟนี้แล้วก็เล่น hunter ก็เลยติดใจ ชอบ เฮ้ยฟับ
ไอ ไอกาเดียนไม่ไม่ได้เซ็งไอ้ไม่ได้เบื่อหรอกแต่ว่ามันชอบหลุดไอ้ตอนนั้นก็เลย ปั้นใหม่แก้เซ็งไปก่อน
เล่นมันก็เล่นอันนี้ไปเลยดีกว่า เล่น master นี่แหละดีที่สุด และอันนี้ได้ท่าธนูสายฝนยังไง
ยังฮะยังไม่เรื่องไม่ถึง
ยิงทีก็ แล้วแล้วตอนที่เล่นกับผมครั้งอื่นๆนี่รู้สึกยังไงบ้างเนี่ย เจอหนุมานทำไมคุณเลือดไม่ลดเลยอะ
อืมไม่รู้เหมือนกันเลย
อันนี้ขนาดผมลบสุดชีวิตแล้วนะเนี่ยลบจบลดจนจะหมดอยู่แล้ว
ปั๊มปั๊มเลือดด้วยผมปั๊มเลือดอยู่มียาไงผมเล่นสายผสมยายามีเยอะ
อย่าแล้วโอ้โห อ๋อหนุมานเจ้าทำข้าได้แสบมาก หลายรอบแล้ว นี่แน่นี่แน่อุ้ยหลบก่อน คุณไม่คิดจะหลบเลยเหรอ
มันก็ไม่ยังไม่ตีไม่โดนนะ
ไป ช้าสุดแรงเกิดละ โดนโดน อ้าวหนีแล้วเหรอ
ไปละ รอรอของไว้รอหีบ
โอ้โห เกือบโดนละ วิ โด โอ้ ได้แค่นี้เอง
รู้สึกมันก็ได้เหมือนกันทุกครั้งนะที่มาเล่น
อืมได้แต่ไอหินสีขาวๆทำอะไรไม่ได้เลย นึกว่าจะได้หินบวกหรือว่าหินธาตุ อืม double fire เดี๋ยวผมจะเล่น Ranger ด้วยดีไหม
ถ้าอยากเล่น พี พี ก็ Assassin เลย
โอ้โหจริงแล้ว
Ranger พี พี ไม่ค่อยไม่ค่อยรุ่งหรอก
ก็อยู่ระยะไกลอะเนาะ
อือฮึ
ขออยู่หลังอย่างเดียว เออเดี๋ยวเดี๋ยวก็ยี่สิบแล้วหาห้อง พี วี พี กันดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณอยู่หลังผมนะเดี๋ยวผมบุกไปข้างหน้าเลย
โอเคจัดไป
เอ่ออันนี้ก็ถือว่าบอกล่วงหน้าไปเลยนะคนที่ดูอยู่ คลิปหน้าอาจจะได้ถ่าย พี วี พี ก็เป็นได้ โอ้เป่งวิอะไรแล้วเป็นท่าอะไรอ่ะ โดก่อนอ้าวโดนโดซะแล้ว เฮ้ยโอ้แปะ นี่นะ เดี๋ยวผมต้องพาคุณไปพิชิตยอดเขาซะแล้ว
ได้ข่าวอะไรฮะ
ยอดเขาเอเวอเรสต์ครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณก็ลองเข้าไปดู channel ผมก่อนก็ได้แล้วจะเห็นว่ายอดเขาเอเวอเรสต์เป็นยังไง
โอเคครับ
อยู่ใน C9 นี่แหละ อุ้ยเออเออเออโอ้โห ไม่สเกลดีเลยวะ
ลบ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 
ทันเปล่าทัน อ๋อ จ้า อืมโอเคมากเฮ้ยอย่าตามอย่าตาม
โอ้ย
อย่าตาม
ระวัง
โอ้โห เอ้ย เป้งยิงตรง ยิงเลยโอ้โหเออระวังระวังโอ้โหหลบได้ครับ
โอ้ย
มันเป็นเมฆ อ้าวตายได้ไงอะธนูหรอกเหรอ
ลอยลอย
เฮ้ยไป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  อืมรวดเร็วทันใจวิ่งวิ่ง ได้ของอะไรได้ของอะไรโอ้โหธนูอยากเอาธนู
ต้องไปหาเปลี่ยนของละไม่ไหว โอ้โห
ธนูเขียว
เต็มเลย ทำไมไม่ได้วะ
ของดีทั้งนั้น
เซ็งเลย กลับเมืองครับ
เออคลิปนี้ก็แค่มาแนะนำทีมงานใหม่แล้วก็เล่นกับเขานะครับในคลิปหน้าครับ พี วี พี มันกว่านี้เยอะ อ่าสำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปช่วงนี้นะครับ
โอเค บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ อ่าบ๊ายบายนะครับทีมงาน
บ๊ายบายครับเจอกัน แล้วเจอกัน
คืน